สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
ปิดท้ายเก็บตกจากเนชั่นเช้าวันนี้ เราก็มา นำเสนอเรื่องของปัญหาคนปกติไปแย่งสิทธิ์มนุษย์ล้อผู้พิการ
อืม
ในการไปจอดรถในที่ของที่เขาทำไว้เฉพาะสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์
ครับ
หลังจากเกิดปรากฏการณ์นะครับอาร์มสรมนเอฟเฟกต์ไปเมื่อวันก่อนแล้ว
อืม
ที่มีการไปทวงสิทธิ์ให้คนพิการหลังจากที่เห็นผู้ชายรูปร่างบึกบึนแข็งแรงนะฮะ
อืม
ไปจอดในที่ที่เขาให้จอดเฉพาะมนุษย์ล้อผู้พิการ
อืม
แถมยังมาโวยวายคนที่ไปเตือนอีกต่างหากนะครับ
อืม
บ้านเมืองเรานี่ก็แปลกนะครับแทนที่คนดี คนที่ไปตักเตือนเพื่อจะให้ทำตามกฎกติกามารยาทที่ดีงามถูกต้อง
ครับ
น่าจะเป็นคนไปดุด่าว่ากล่าวคนที่ทำผิดนะครับ
เออ
แต่บ้านเมืองเราเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับไอ้คนผิดเนี่ยกลับมาดุด่าว่ากล่าวคนที่ทำถูก
อืมอืม
อย่างเช่นกรณีที่เห็นในภาพคลิปที่เคยเอามาให้ชมเมื่อวันก่อนเนี่ยแหละครับดูฮะ
ฮะ
คนทำผิด กลับมาโวยวายใส่คนที่เขาไปเตือนฮะ
อ๋อ
ดูสิครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ชมอยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ถ้าชมอยู่ก็ฝากท่านด้วยนะครับ จะแก้ปัญหานี้ ให้กับชาติบ้านเมืองของเราอย่างไร
อืมอืม
นะครับ
ครับ
และจะส่งเสริมให้คนที่มีจิตใจที่ดีงามสูงส่ง คนมีจิตสาธารณะอย่างคุณอาร์มสรมนเนี่ย มีมากขึ้นมากขึ้นในประเทศไทยได้อย่างไร
อืม
นะครับนี่แหละครับถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งดูฮะรปภกันนะครับที่บอกมาจอดนี่เลยครับมาจอดเลยครับ
อืมอืมอืม
รปภก็ไม่รู้เรื่องนะครับ
ใช่
นี่แหละครับก็ฝากอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าของ
ที่จอดคนพิการ
เพียวเพลสนะครับ สถานที่แวะพักระหว่างทาง ช้อปปิ้งทานอาหารต่างๆเนี่ยนะครับก็อย่าลืมเรื่องของ สิทธิความเสมอภาคตามกฎกติกาของสังคมไทย ยุคปัจจุบันนี้
อืม
นะครับ ล่าสุดได้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอาร์มสรมนเอฟเฟกต์อย่างไรอย่างที่ฝรั่งเขาว่านะครับ Butterfly Effect เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวประมาณนั้น
ครับ
เกิดเหตุล่าสุดอีกครั้งครับที่บริเวณที่จอดรถสำหรับมนุษย์ล้อผู้พิการ ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
แล้วเมื่อไหร่ฮะ
ล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ภาพนะครับลงบนสื่อออนไลน์เนี่ยเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา
วันอาทิตย์
เหตุเกิดดูสิครับนี่ฮะ รถดีๆรถหรูๆเนี่ยดูจากรถนี่ก็คงจะมีฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานพอสมควร
ไปจอดที่
คนพิการครับอีกแล้วครับ
แต่เรายังไม่เห็นคนในรถนะ
นี่ฮะเขามีคนอธิบายคนที่ถ่ายภาพนี่มามีชื่อ
เขาว่าไงฮะ
และก็ตำแหน่งไม่ธรรมดา
เออ
ชื่อเขาคือนิติกรไกรวิเชียร นามสกุลคุณไหมครับ
อืมอืมอืม
ตำแหน่งเขาคือนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยไอ้คนไปจอดนี่ซวยมากครับ ไปเจอนายกสมาคมถ่ายภาพเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยเป็นนายกสมาคมที่มีจิตสาธารณะสูงยิ่งอีกท่านหนึ่ง
แสดงว่าเขาต้องเห็นคนในรถแล้วเลย
เห็นดิครับ
อ๋อว่า
เขายืนดูยืนสังเกตเหมือนกับคุณอาร์มสรมนเลยครับ
เดินลงมาแบบดีๆเลย
ถูกต้องครับ
เออ
และคุณนิติกรไกรวิเชียรที่ถ่ายภาพล่าสุดคนที่ไปละเมิดสิทธิ์ที่จอดรถผู้พิการมนุษย์ล้อเนี่ยนะครับ
เออ
เป็นลูกชายของอดีตประธานองคมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีสมัยยุค 14 ตุลา 2516 พณท่านธานินทร์ไกรวิเชียรครับ
ครับ อืมอ๋อ
นี่ครับท่านสั่งสอนลูกหลานของท่านปลูกฝังจิตวิญญาณความรักชาติรักส่วนรวมของท่านเนี่ยมาอย่างดีเยี่ยม
ครับ
ไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องผ่านหน้าผ่านตาไป ด้วยความเป็นช่างภาพซะด้วยครับถ่ายใหญ่เลยครับ
เชะเลย
แต่ว่าแต่ก่อนจะถ่าย คุณนิติกรนี่ก็ดีนะครับเดินไปบอกก่อนเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ บอกคุณครับโทษครับตรงนี้เป็นที่จอดรถสำหรับมนุษย์ล้อผู้พิการนะครับ พี่ปกติพี่คุณไปจอดที่อื่นนะครับที่ว่ามีอีกเยอะอาจจะไกลหน่อยก็เดินได้นะครับ
คนที่มาจอดเป็นผู้หญิง
ถูกต้องครับ
เออ
นี่นะฮะ ทีแรกก็ดูเหมือนจะฟังทำท่าจะขับออกคุณนิติกรก็นึกว่าคงจะไปแล้วก็เดินไป แต่ด้วยความเอะใจหันกลับมามองอ้าว พอทำท่าจะเดินลับตาหายไปเธอกลับมาจอดเหมือนเดิมครับ
เอา
แล้วทีนี้ไม่จอดเปล่าครับเปิดประตูรถเดินออกไปเฉยเลยครับ
ที่ไหนอ่ะที่ไหน
ที่สุวรรณภูมิฮะ
อ๋อแล้วชั้นนั้นมันไม่มีที่จอดอื่นแล้วเหรอ
มันมีก็เหมือนกับที่เพียวเพรสนะคนมักง่ายเห็นกับตัวมันก็มีอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับนี่แหละครับเราต้องใช้มาตรการทางสื่อเนี่ยทางสังคมช่วยกันบอกกล่าวบอกต่อๆกันไปว่าอย่าทำอย่างนี้อีกเลยมันไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองต่อสังคมมันไปละเมิดสิทธิผู้ที่เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสอยู่แล้วเขาหาที่จอดไม่มีกฎหมายก็เลยเขียนบังคับว่าทุกตึกทุกอาคารทุกสถานที่เนี่ยต้องทำที่จอดเฉพาะให้กับเขาเหล่านี้
เออ อืม เออ เออ อืมอืม
เพราะเขาต้องมีวีลแชร์เขาลำบากในการใช้ชีวิตในสุขภาพอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเป็นพ่อแก่แม่เฒ่าที่ใช้วีลแชร์สุขภาพไม่ดีก็อนุโลมหรือแม้แต่ผู้ป่วยพักฟื้นผู้บาดเจ็บก็อนุโลมจอดได้
ครับ
แต่ถ้าคุณยังแข้งขาดีสุขภาพดีก็อย่าไปอยากเป็นคนที่จะต้องนั่งวีลแชร์เลยเอางี้ละกัน
อืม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 
คุณธีระถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ก็ที่เอาภาพมาเผยแพร่ชมเนี่ยไม่ใช่อะไรครับก็อยากจะฝากให้ช่วยๆกันนะครับคนที่ทำผิดก็แก้ไขปรับปรุงใหม่ก็ไม่แปลกครับเราก็เคยทำผิดถูกไหมครับเขามากล่าวมาเขาว่าก็ขอบคุณครับก็ดีไม่ใช่ไปตะคอกกลับใส่เขา
อืม อืม อืมอืม
นี่เห็นไหมฮะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้พูดถึงเรื่องของปัญหาที่จอดรถเนี่ยหลังจากเกิดปรากฏการณ์ Butterfly Effect จากคุณอาร์มสรมนเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็มีการไปรวมภาพต่างๆที่เป็นปัญหาว่าคนปกติเนี่ยไปจอดแทนที่มนุษย์ล้อผู้พิการตามห้างตามศูนย์การค้าตามปั๊มน้ำมันตามที่ต่างๆ9หล่อ9ลองชมนะครับมีภาพอะไรบ้างนะครับโอ้เห็นภาพแล้วก็
อืม
น่าหนักใจครับ คือคนที่ไปละเมิดสิทธิมนุษย์ล้อผู้พิการเรื่องของปัญหาที่จอดรถเนี่ยมีอยู่เยอะจริงๆครับคุณธีระครับ
แล้วเนี่ย
อันนี้ก็ที่ต่างๆครับเนี่ยฮะเขาก็ไปถ่ายตามห้างตามศูนย์การค้า หลายคนแปลกใจไปเห็นตามห้างหรูบางห้างนะครับ
อืม
ที่จอดสำหรับวีลแชร์เด่นสลักโดดเด่นปรากฏว่ามีรถเฟอร์รารี่รถลัมเบอร์กินี่ แปลกใจว่าโอ้โหคนพิการเมืองไทยรวยขนาดนี้เชียวเหรอครับเนี่ย
อ๋อเออเออ
คุณธีระครับ
นี่แล้วนี่อะไรมอไซค์
นี่มอเตอร์ไซค์ก็ตัวดีครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยปัญหาใหญ่ตามห้างครับเมื่อวันก่อนผมไปเจอท่าน CEO ปตท.ดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวรที่ไปเปิดปั๊มที่รังสิตปทุมธานีอ่ะผมก็เรียนท่านมาแล้วครับ
อ่า
บอกที่จอดของปตท.เนี่ยทำดีทำเด่นก้าวไกลโชว์ญี่ปุ่นได้แข่งสิงคโปร์ได้แต่ปัญหาคือมอเตอร์ไซค์ชอบมาจอดครับ
ครับ อื
และยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์คือรถปกติยิ่งกว่ารถปกติทั่วไปคือรถตำรวจครับ
ม <laughs> โอ้โห
คุณธีระดูเลยครับนี่สอนออะไรครับเนี่ยฮะสภ.อะไรครับเนี่ยฮะ
อะไรนะบางใหญ่ป่ะ
บางใหญ่มั้งครับ
บางใหญ่
ดูฮะนี่ตำรวจก็มีตำรวจพิการกันนะครับ นี่มองในแง่ดีก่อนนะครับท่านอาจจะนั่งวีลแชร์ครับ
เออ
<laughs> นี่ฮะเขาถ่ายแล้วแชร์ว่อนเน็ตเลยครับเนี่ยฮะ
เออ
ดังนั้นทุกครั้งที่ท่านมักง่ายหรือเห็นแก่ตัวหรือทำความผิดเนี่ย ก็ปรับปรุงใหม่ได้แก้ไขได้
อันเนี้ยอย่างสองภาพเนี่ย
นี่ฮะทำไมคนพิการรวยขนาดนี้ครับเมืองไทยครับ
อื
อันนี้ไม่ทราบที่ไหนแล้วครับห้างหรูนี่นะครับในกรุงเทพเนี่ยครับ
ม อืมอืมอืม
โอ้โหนี่คนพิการเมืองไทยไม่ธรรมดานะ ไปโชว์ต่างชาติได้ขับรถหรูๆคันละ10 ล้าน20 ล้าน
อย่างนี้ไม่ได้นะฮะถึงแม้ว่าบางคนรปภเนี่ยอาจจะแบบ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แล้วจะโบกให้จอดเนี่ยนะแต่ว่าในฐานะที่เรารู้เนี่ยเราก็ต้องไม่จอด
ถูกต้องครับ
แล้วเราก็ต้องบอกรปภว่าเฮ้ย อย่าโบกแบบนี้ต้องสำหรับคนพิ่การจริงๆ
ใช อันนี้ต้องให้เจ้าของผู้บริหารสถานที่ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าที่ จอดรถเต็มแล้วคุณไปโบกให้คนอื่นเข้ามาจอดไม่ได้
โอ้นี่ขึ้นป้ายหลาเลยครับห้างนี้ครับ เทสโก้โลตัสครับต้องช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือครับปัญหานี้
เออ อัน นี้ไม่หมายความว่าไปตำหนิเทสโก้หรืออะไรนะเราภาพเนี่ยเราตำหนิคนที่จอดรถ
ใช่ครับ ใช่ครับก็มาจากหลายที่ครับคือสรุปว่ามีปัญหาทุกที่แหละครับสำหรับคนที่
อืม
เห็นที่ของวีลแชร์เป็นที่ว่างนะครับเขาไม่ได้มองเรื่องสิทธิ์เรื่องอะไรที่เราต้องช่วยให้คนพิการเขาสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมตามกฎหมายตามกฎกติกาของสังคม
เออใช่ อืม อืม
นี่เลยครับก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ครับ ครับ
เรื่องปัญหาการไปใช้สิทธิ์แทนผู้พิการหรือมนุษย์ล้อในการจอดรถที่เขาทำไว้เฉพาะมนุษย์ล้อผู้ที่ใช้วีลแชร์ครับ
อืม ครับ ผมปิดท้ายนิดหนึ่งนะฮะขอเวลาสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ก็ ทาง Nation TV นะฮะก็ขอเชิญท่านผู้ชม ร่วมงาน Nation TV Five Screen Caravan นะครับ มิติใหม่รับชม ดิจิทัลทีวีผ่าน 5 จอคาราวานทั่วไทยนะครับก็จะเป็นการยกสตูดิโอของ Nation ให้คุณผู้ชมได้ร่วมทดสอบอ่านข่าวสนุกกับบูธเกมลุ้นรับรางวัลนะครับวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะมี ไปที่บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ วันที่ 18 นะครับ ที่บิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะฮะก็คือพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตจากพัชชา AF2 ด้วยนะฮะวันที่ 19 บิ๊กซีพระราม 4 นะครับก็มีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับจากต้นธนสิทธิ์ AF แล้วก็กิจทีวี Voice The Voice นะฮะกิจ The Voice ก็ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับที่หน้าห้างบิ๊กซีนะครับ
จะไม่มีปัญหา
นี่นะฮะ เอาละครับ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ